สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการ ติดตั้งหน้าต่างอลูมิเนียมนะครับ พอดีผมได้สั่งกระจกอลูมิเนียมจากช่างอลูมิเนียมมานะครับ เดี๋ยวผมจะทำการติดตั้ง ให้ผู้ชมดูก่อนนะครับ คือการติดตั้งเองนี่มันก็จะประหยัดกว่าที่เราให้ช่างอลูมิเนียมมาติดตั้งนะครับ ถ้าช่างอลูมิเนียมมาติดตั้งค่าติดตั้งก็ จะแพงนิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าเราติดตั้งเองสั่งมาติดตั้งเองนี่ก็จะประหยัดขึ้นมาอีกนิดนะครับ ครับผมเดี๋ยวเราไปรู้จักอลูมิเนียมกันก่อนนะครับ ครับผมเฟรมหน้าต่างที่เราสั่งมาติดตั้งก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่า มีเฟรมแบบไหนกันบ้างนะครับ ครับผม เฟรมที่ผมสั่งมาในวันนี้จะเป็นเฟรมแบบธรรมดานะครับ ซึ่งจะมีความ หนาก็ไม่มากนะครับ จะเป็นตัวบางนะครับ ถ้าตัวหนานี่ก็ ด้านข้างของ เฟรมนี้ก็จะมีความกว้างนะครับ ครับผม ส่วนเฟรม ก่อนที่เราจะติดตั้งนะครับ เราก็ต้อง รู้จักเฟรมกันก่อนนะครับ เพื่อในการติดตั้ง จะได้ถูกนะครับ ครับ เฟรมด้านข้างนี่เขาเรียกว่าเฟรมข้างนะครับ และเฟรมบนก็ จะเป็น ลักษณะแบบนี้นะครับ เฟรมบนก็จะมีอยู่ สามช่องนะครับ สองช่องนี้ก็จะเป็น ร่องของบานเลื่อนนะครับ ส่วนด้านในร่องเล็กๆนี้ก็จะเป็นร่องของ บานมุ้งลวดนะครับ ครับผม ส่วนเฟรมล่าง ก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ เฟรมล่างกับเฟรมบนจะไม่เหมือนกันนะครับ ส่วนเฟรมด้านข้างสองด้าน ซ้ายขวานี้ก็ จะเป็นแบบเดียวกันนะครับ การติดตั้งนะครับ ให้เราเอา ร่องของมุ้งลวดเข้าด้านในนะครับ ครับผมการติดตั้งเฟรมอลูมิเนียมก็แบบนี้นะครับ จะเห็นว่าด้านบนนะครับ มีช่องของบานเลื่อน และมุ้งนะครับ ด้านล่างนะครับเฟรมเฟรมล่างนะครับ ก็จะเสมอ กับขอบหน้าต่างเลยนะครับ ครับ ครับก่อนที่เราจะทำการ เจาะรูนะครับ เราก็ต้องทำการ ทาบระดับน้ำกันก่อนนะครับ หลอดน้ำก็จะสกปรกนิดหน่อยนะครับ เพราะผ่านหลายงานมานะครับ ทาบหลอดน้ำให้ได้ระดับนะครับ ครับ พอได้ระดับเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องทำการ ยึดน็อต ที่ช่างเขาเจาะไว้ให้นะครับ ใช้สว่านกระแทกเจาะลงไปเลยนะครับ ดอกสว่านกระแทกนี้เราก็ต้องใช้ ดอกสว่านสองหุ่นนะครับ เพื่อจะพอดีกับฟุกที่เราจะฝังนะครับ ครับ พอได้ระดับก็ ทำการเจาะเลยนะครับ ครับผม พอเราทำการเจาะรูที่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องทำการ ฝังฟุก ให้ใส่ฟุกกับน็อตแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ ยัดเข้าไปในรูเลยครับ ทำการตอกฟุกให้จมอลูมิเนียมเลยนะครับ เนี่ยครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ พอเรา ใส่น็อตเสร็จที่เรียบร้อยแล้วก็ ยังไม่ต้องขันนะครับ ให้ทำการเจาะ ใส่น็อตทุกตัวเลยนะครับ ที่รูของช่างอลูมิเนียมที่เขาเจาะไว้แล้ว ครับผม พอเราเจาะรูน็อต ไว้แบบนี้นะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องทำการขันรูน็อตให้จมนะครับก่อนที่เราจะทำการขันรูน็อตให้จม เราก็ต้องทำการ ทาบหลอดน้ำอีกครั้งนะครับ เพื่อให้ได้ระดับนะครับ ได้ระดับแล้วก็ต้องทำการเอามือ กด ไว้นะครับเพื่อไม่ให้ หนีระดับนะครับ แล้วก็ทำการ ขันหัวน็อตให้จมเลยนะครับ ครับผม ครับ ส่วนการขัน น็อตนะครับ เราจะขันแบบ ให้มันพอตึงๆนะครับ อย่าให้จมมาก เพราะให้จม ถ้าจมมากนี่ก็จะทำให้เฟรมบิด งอได้นะครับ และการติดตั้งบานก็จะยุ่งยากนะครับ ครับผม ครับผม พอเราอัดน็อตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะเห็นว่า เฟรมไม่ยุบนะครับ ขันน็อตให้พอตึงนะครับ อย่าอัดแรงมาก เพราะจะทำให้เฟรมโก่งตัวได้นะครับ การใส่บานก็จะลำบากนะครับ ครับผม สำหรับบานเลื่อนนะครับ จะเห็นได้ว่า ช่างเขาจะเขียน หมายเลขเอาไว้นะครับ สองบาน บานหนึ่งกับบานหนึ่งนะครับ และเฟรม ของวงกบก็เหมือนกันนะครับ เขาจะเขียนหมายเลขเอาไว้ เพื่อในการติดตั้งบานจะไม่พลัดหลงกันนะครับ บานก็ติดตั้งพอดีนะครับ การติดตั้งก็ ต้องดูหมายเลขด้วยนะครับ ให้เอาไว้เป็น ช่องไปช่องนะครับ เพื่อในการติดตั้งจะได้ง่ายนะครับ ครับ ส่วนล้อ รางเลื่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเราทำการ ใส่บานเลื่อน เราก็ต้องทำการปรับล้อนะครับ จะมีจะเห็นว่าจะมี รู น็อตนะครับ ในการปรับล้อนะครับ ในการปรับล้อก็เราจะใช้ไขควงนะครับ แหย่เข้าไป ในนี้นะครับ การปรับล้อก็ หมุนทางขวาก็หมุนล้อขึ้นนะครับ ทางซ้ายก็ล้อลงนะครับ เดี๋ยวจะทำการ ปรับล้อทีหลังนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า บาน มี อะไรกันบ้างนะครับ ตรงนี้จะเป็นเสาเกี่ยวนะครับ เสาเกี่ยวก็จะเป็นเกี่ยวด้านนอกกับเกี่ยวด้านด้านในนะครับ การติดตั้ง ก็ไม่ยากครับ ก็สั่งให้สังเกตบล็อกของรูกุญแจนะครับ เอาเข้าด้านในกันหมดนะครับ บานซ้ายกับบานขวานะครับบล็อกกุญแจต้องเข้าด้านในครับ ครับ ก่อนที่เราจะทำการ ติดตั้งบาน ก็ให้เรา พลิกบานให้ ได้ก่อนเลยนะครับ เพื่อในการติดตั้งจะได้ไม่หลงนะครับ และเข้าใจง่ายอีกครับ ครับผม ครับผมจะเห็นว่า ขอเกี่ยวของบานนะครับ ขอเกี่ยวด้านนอกนะครับ ประมาณแบบนี้นะครับ และขอเกี่ยวด้านในนะครับ จะทำการเกี่ยวกันแบบนี้นะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะยกขึ้นแบบนี้เลยนะครับ ให้เราทำการตั้งให้ได้นะครับ เพื่อในการติดตั้งก็จะได้ไม่ หลงนะครับ จะและจะได้ไม่งงนะครับ ครับผมการยกบานติดตั้งนะครับ เราจะทำการ ใส่ข้างบนกันก่อนนะครับ ร่องด้านในนะครับ จะดันมาให้สุดร่อง วางแบบนี้เลยนะครับ ครับติดตั้งการติดตั้งบานด้านนอกนะครับ บานของ ด้านนอกนะครับก็ทำการสอดเข้าไป ด้านบนแบบนี้นะครับ และทำการยกให้เข้าร่องเลยนะครับ ครับผมการ ยกบานใส่นะครับ จะเห็นว่า จะมีอันร่องของรางอยู่เนี่ยนะครับ ให้เรายก ร่องของบาน ให้เข้ากับล้อของรางเลื่อนเลยนะครับ เนี่ยนะครับ ร่องของสองบานเนี่ยนะครับ ครับ และขั้นตอนต่อไปเราก็ทำการปรับบานนะครับ ครับผมการปรับระดับล้อนะครับ เราก็ต้องดูว่าบานของเรา เอียงไปด้านไหนนะครับ จะเห็นว่า ด้านบนนะครับติดนะครับ ล้อของเราเอียงมาด้านนี้นะครับ เราก็ต้องทำการ ปรับล้อด้านนี้ยกขึ้นแบบนี้นะครับ เพื่อให้ได้ระดับครับ ครับผม การปรับ ล้อนะครับ จะมี อยู่สองรูนะครับ รูแรกจะเป็นรูของน็อตนะครับยึดกับขวางล่าง นี่นะครับ และรูที่สองข้างล่างนะครับ จะเป็นรูของล้อนะครับ หมุนขวาคือ ยกล้อขึ้นนะครับ หมุนซ้ายล้อลงนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการปรับนะครับ การปรับก็ใช้ไขควงนะครับ แหย่เข้าไปในรูของ น็อตของตัวล้อเลยนะครับแล้วทำการหมุนขวายกบานขึ้นนะครับ การหมุน ล้อขึ้นหรือลงนะครับให้เราทำการยกบานขึ้นเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อล้อขึ้น หมุนขึ้นหมุนลงนะครับ ครับผม ครับผมจากที่ผม ปรับล้อเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จะเห็นระดับของ บานเลื่อนนะครับ ได้ระดับพอดีนะครับ ครับผม ก็ การติดตั้งบานก็ จะเป็นประมาณนี้นะครับ ครับผมส่วนการติดตั้ง ตะขอล็อกด้านข้างนะครับ ให้เราทำการ สวมเข้าไปแบบนี้นะครับ เราทำการล็อกไว้ แล้วทำการแมกตรง ด้านข้างนี้ไว้นะครับให้เสมอตัว หัวตัวหัวล็อกนี่เลยนะครับ พอเราแมกจุดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทำการปิดนะครับ แล้วมาแมกไอตัว เฟรมด้านข้างนี้นะครับ ให้เสมอกันเลยนะครับ ครับผม พอเราแมกจุด ของเฟรมนี้เรียบร้อยแล้วเราก็ทำการ แมกด้านในด้วยนะครับ เพื่อทำการ ติดขอตะขอนะครับตะขอล็อก นี่นะครับแล้วก็เอา เสมอ ที่เราแมกจุดไว้นะครับ ให้อยู่ระหว่างกึ่งกลางเลยนะครับ ครับพอเรายึดตะขอล็อก แบบนี้นะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เราก็ลองปิดดูนะครับ แล้วก็ลองล็อกดูว่าสามารถล็อกได้ไหมครับ นี่นะครับ ล็อกได้นะครับ ถ้ายังล็อกไม่ได้ก็ ขันน็อต ปรับขึ้นลงได้นะครับ ครับผม ครับผมในการ อุดซิลิโคนนะครับเราจะใช้สติกเกอร์ที่ติดมากับเฟรมเนี่ยครับ ม้วนม้วนม้วนยัดเข้าไปในรูที่มีร่องใหญ่แบบนี้นะครับเพื่อไม่ให้เปลืองซิลิโคนมากนะครับ ซิลิโคนตัวนี้ เป็นกาวอะคริลิกนะครับ สีขาวสามารถทาสีทับติดได้นะครับ ครับผมในการปาดหลอดซิลิโคนนะครับปลายหลอดเราต้องปาดให้สี่สิบห้านะครับ เพื่อในการกรีด และการกรีดนะครับ ในการปาดรูของปลายหลอดซิลิโคนนี้เราต้องกะ ให้ได้ขนาดของรูนี้นะครับ เพื่อในการกรีดจะได้สวยงามนะครับ และในการกรีดเราก็ต้องทำการกรีดทีเดียวแบบนี้นะครับ กดลากมาแบบนี้นะครับ แล้วใช้มือในการปาดแบบนี้นะครับเพื่อให้ซิลิโคนเข้าในร่องนะครับ ผ้าต้องมีไว้นะครับเพื่อชุบน้ำในการเช็ดนะครับ แบบนี้นะครับ
ที่ใครอะ
ถ้ามีร่องใหญ่แบบนี้นะครับเราก็ต้องทำการปาดหัวนี้ลึกเข้ามาอีกนะครับ เพื่อซิลิโคน ออกได้เต็มร่องนะครับ ครับผม ก็ขั้นตอนในการ ติดตั้งบานก็ จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ยากอะไรนะครับ ถ้าเราสั่งช่างอลูมิเนียม มาติดตั้งก็ราคาก็จะแพงหน่อยนะครับแต่ถ้าเราสั่งมาติดตั้งเองก็จะประหยัด ขึ้นอีกนะครับ ครับ ก็ลองทำดูกันนะครับ ก็การติดตั้งก็ไม่มีอะไรมากนะครับ